All the riders have taken their places on the starting grid.
เอาละวันนี้ ก็สวัสดีแฟนๆ MotoGP ทุกท่านด้วยนะครับ
Riders are deep in concentration with just a few seconds to go until this San Marino Grand Prix begins.
วันนี้ก็กลับมา อยู่ในรถ ของแจ็คมิลเลอร์ฮะ หมายเลข 43 ครับ พราแม็กครับดูกติฮะ ในสนามมิซาโน่ฮะสนามที่ 7 ครับในฤดูกาลปี 2020 นี้นะฮะ มา test ความแรงของแจ็คมิลเลอร์กันบ้างครับโอ้โหไปครับมาเกตลอสซี่ฮะ มาเกตจะกลับมาแข่งขันได้หรือเปล่านะครับ ในสนามนี้ โอ้โหอเล็กลินหรือเปล่าครับเมื่อกี้ มาเกตลอสซี่เบียเลยครับ นาคากามิครับโอ้โหคาสโลครับ โค้ง6ฮะ โอ้โหหลุดไปค่อนข้างเยอะนะครับ จากออกสตาร์อันดับแรกครับล่วงมาเป็นอันดับ5ครับแจ็คมิลเลอร์ครับ โค้ง8ครับ แซงนาคากามิขึ้นมาครับ ขึ้นมาเป็นอันดับ4ฮะตัวนี้ ตามหลัง มาวลิกบียาเลสอยู่ ทางตรงครับ ปีหน้าครับน่าจะไปขี่ทีมโรงงานนะสำหรับ แจ็คมิลเล่ครับ โอ้โหแซงบียาเลสขึ้นมาฮะ โค้ง14ครับ สนามนี้มีทั้งหมด16โค้งฮะ โค้ง16มาครับ โอ้โหเข้าสู่รอบที่2ครับ โอ้โหกระแทกกับบียาเลสครับ มาเกตลอสซี่ฮะตอนนี้อยู่อันดับหน้าครับ โอ้โห รถมีอาการสายครับยางยังไม่ร้อนครับ โค้ง4โค้ง5ครับ จะแซงบียาเลสได้แล้วครับ แซงบียาเลสขึ้นมาครับเหลือลอสซี่ ดูเชิงไปก่อนนะครับ โอ้โหบียาเลครับเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ เสียดายครับโอ้โหบียาเลฮะ แจ็คมิลเลอร์ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเมื่อกี้ สนามนี้มาเกตลอสซี่ฮะ ขี่ได้ดีจริงครับพ่อหมอ ออกโค้ง16ทางตรงยาวครับ เข้าสู่รอบที่3ฮะ แจ็คมิลเลอร์ทำเวลาเร็วสุดครับ โอ้โหโค้ง4ครับเกือบหลุดไปครับ รถมีอาการครับตอนออกโค้งฮะแจ็คมิลเลอร์ 0.6 วิครับตามหลังลอสซี่ฮะ ปรับ traction control ขึ้นไปนิดนึงครับ หลุดไปนิดนึงฮะโค้ง8ฮะ น่าจะเป็นทางด้านคาสโลนะครับอยู่อันดับที่4ตอนนี้ครับ โอ้โห หลุดไปเยอะเลยครับมิลเลอร์ คาสโลตามมาครับ โอ้โห ลอซี่มาเก็ตขี่ค่อนข้างดีครับ 0.5 วิครับระยะห่างเริ่มขยับเข้ามาใกล้ๆฮะ มิลเลอร์ครับจะแซงลอสซี่ ได้หรือเปล่าครับ โค้ง16ครับ เบรกหนักไปเมื่อกี้เกือบล่วงไปฮะ เข้าสู่รอบที่4ฮะ มาเกตครับทำเวลาได้ดีครับในรอบนี้ ค่อนข้างดีครับปรับ traction control ขึ้นไปนิดนึงครับเมื่อกี้ รถเริ่มไม่มีอาการนะครับยางเริ่มร้อนแล้ว ถึงเวลาแจ็คมิลเลอร์จะไล่กวาด2คันหน้าได้นะครับ 0.3 วิครับ จังหวะนี้ครับมิลเลอร์จะแซงลอสซี่ได้หรือเปล่าครับ โอ้โห ยกลึกกันไปครับท่านผู้ชมฮะโค้ง8ครับเกือบเอาไม่อยู่ครับลอสซี่ฮะ แซงลอสซี่ขึ้นมาจนได้ครับ เหลือมาร์คมาเกตครับ มาร์คมาเกตหันมามองครับ 1.8 วิโอ้โหลอสซี่มาเกตครับ มิลเลอร์ครับเสียบในเข้ามา แซงมาเกตจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห สวยงามครับ มาเกตครับพยายามจะแซงมิลเลอร์คืนครับมิลเลอร์ไม่ยอมครับ 1.7 วิครับตอนนี้ระยะห่างครับ0.1 วิครับ มิลเลอร์ขึ้นมานำอีกครั้งนะฮะ ในรอบที่4ครับ ขี่ดีจริงครับมิลเลอร์ครับในฤดูกาลนี้ มิลเลอร์ครับทำเวลาได้ดีอีกรอบนะฮะ วันนี้ก็เลือกยางหน้า soft ครับยางหลัง medium ฮะ อากาศค่อนข้างแจ่มใสนะครับ โค้ง4ฮะ 0.3 วิครับ ใน sector แรกฮะรอสซี่ครับอยู่อันดับ2ครับตอนนี้ โอ้โห ยกลึกครับเบรกลึกขึ้นไปฮะล้อหลังยกเลยครับ รอสซี่ตามมาติดๆครับ 0.4 วิครับท่านผู้ชมฮะ sector ที่2ฮะ รอสซี่ขี่ดีจริงครับ sector ที่3มาท่านผู้ชมฮะ 0.3 วิฮะตอนนี้ รอซี่มาเกตครับตามหลังมิลเลอร์อยู่ฮะ ออกโค้ง16มาครับ เข้าสู่รอบที่6ฮะ 0.5 วิครับตอนนี้ครับ มิลเลอร์รอซี่มาเกตคัสโลครับ sector ที่1ครับ 0.7 วิครับระยะห่างเริ่มยืดออกมาเรื่อยๆฮะ มิลเลอร์ลอสซี่มาเกตครับ หลุดอีกหรือเปล่าครับโอ้โหโค้งนี้ครับ 1.1 วิฮะ สนามนี้ครับโอ้ชอบตรง sector นี้มากฮะ sector ที่2หา sector 3ครับโค้งขวายาวๆฮะ ว้าประแทบหักเลยครับโอ้โห เกือบ90ก็ว่าได้นะถ้าไม่90เนี่ยไม่ใช่นะครับ แต่90นี่ต้องฉากนะ แทบจะเป็นครึ่งวงกลมนะ180ไปหรือเปล่า เข้าสู่รอบที่7ครับโอ้โหมิลเลอร์ครับกดเวลาลงมา1นาที31.8ฮะ กลางเดือนหน้านะครับกลางเดือนนี้นะท่านผู้ชม ได้สนุกกันแน่นอนนะครับสำหรับ MotoGP สนามที่7ครับ มิซาโน่ครับ 1.3 วิครับ sector แรกครับใน รอบที่7ครับ โอ้8ว่าไงครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหบานไปครับ 1.4 วิครับ สนุกจริงครับโค้งนี้ ยาวๆครับ 1.2 วิครับตอนนี้ เข้าสู่รอบที่8ครับโอ้โหมิลเลอร์ยังนำอยู่ครับ ตามด้วยมาเกตลอสซี่ฮะ ลอสซี่ล่วงมาเป็นอันดับ3นะครับ โค้ง4ครับโอ้โหหลุดไปฮะ1วิครับระยะห่างเริ่มขยับ เข้ามาอีกนะฮะ โอ้โห 1.2 วิครับโค้ง10ครับ มาเกตไล่มาแล้ว มาแล้วครับมาเกสครับ ตามแจ็คมิลเลอร์มาดิจิตโอ้โหระยะห่างครับ 0.6 วิ มาเกสครับจะไม่ยอมครับจะเข้าสู่รอบสุดท้ายฮะ ออกโค้ง16มาครับมาเกสมาติดๆครับ โอ้มาเกสใส่ไม่ยั้งครับเข้าสู่รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชม มาเกสจะแซงมิลเลอร์ ได้หรือเปล่าครับ มาลุ้นกันนะ เอามิลเลอร์ครับโดดบวกเวลาเฉยครับ 0.2 วิครับ หลุด track ไปเมื่อกี้โอ้โหน่าเสียดายฮะ โอ้โห มาเกสครับ ต้องบังลายมาเกสไว้ดีครับท่านผู้ชมฮะ เขาได้สวยครับสำหรับมิลเลอร์ครับ โค้ง10ครับ โอ้ 0.4 วิครับ ออกทางตรงยาวครับมาดูความแรงฮอนด้าดูคติกันว่าฮะ โอ้โห หลุดไปเยอะเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหมาเกตครับโอ้โห มิลเลอร์ไม่ยอมนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วท่านออกทางตรงครับมี traction control เลย โอ้โห สุดยอดเลยครับมิลเลอร์ครับ สุดยอดเลยครับ แซงมา เกตได้ครับโอ้โห
While the riders enjoy the acclaim of the fans on their victory lap, let's take a look at the final ranking of today's race.
โดนปรับครับ ตกมา เป็นอันดับ 2ฮะ สำหรับแจ็คมิลเลอร์ครับ เป็นอันดับว่ามาเกตชนะไปฮะสนามนี้ครับโอ้โหน่าเสียดายครับแต่ก็ยังดีฮะได้ที่2ครับ
Second place finish is an excellent result for both him and his team, giving them hope for the following races. We are picking up again live from the track, where the top three riders have just arrived on the podium for the award ceremony. Each Grand Prix makes its own story, but these guys will definitely be ones to keep an eye on in races to come.